สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพิจิก ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะผู้อืมเอาใหม่ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะคะ โอเคนะ ใจเย็นก็คือใจเย็น โอเคนะ มาดูกันค่ะว่าชาวราศีพิจิกในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน อ่า King of Pentacles ค่ะ ราชาถือเหรียญ Ace of Wands นะคะ แปดไม้เท้า Two of Pentacles ค่ะ สองเหรียญ Ace of Wands ค่ะ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ The Hierophant โอเค สำหรับนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะแบบอยู่ใน อยู่ใน character ของคนที่แบบว่านิ่งๆนะ คุณค่อนข้างนิ่งๆ ไม่พูดไม่จา ไม่ได้ว่าเป็นใบ้นะคะ แต่แบบว่า ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะแบบว่าไม่พูดเยอะอ่ะ คุณจะนิ่งๆ คุณจะเก็บอารมณ์ เก็บอาการ เก็บความรู้สึกอย่างมากเลย เพราะว่าคุณอะมีเรื่องที่แบบว่าลังเลหรือชั่งใจอยู่ว่าคุณอาจจะตัดสินใจอะไรยังไงดี คิดที่อยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ดี เพราะว่าด้วยความรู้สึกหรือความต้องการของคุณ คือคุณต้องการที่อยากจะมีคอมมิชเมนต์หรือมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้ว ไม่ได้อยากเป็นคนคุย ไม่ได้อยากเป็นแค่แบบคนทั่วไป คือแบบ เฮ้ยเราอยาก เราอยากมีความสัมพันธ์ที่มันโอเคอะ ที่มันดี ที่มันแบบเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นอะ ซึ่งแบบ อืม ไอ้สาวคุณลังเลกับเรื่องเรื่องนี้อยู่ว่า มัน มันจะมีแนวไหนบ้างที่แบบว่าจะได้ความสัมพันธ์แบบนี้ ทำยังไงดี จะเริ่มต้นไหม หรือจะยังไงต่อ หรือจะอยู่เฉยๆ หรือจะพุ่งพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อ หรือไปเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆกับคนใหม่ดีไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม มันเป็นการลังเลที่แบบว่าชั่งใจอยู่อะนะคะ แต่ก็อยู่เป็นความคิดที่แบบว่านิ่งๆ ไม่ได้อีอาอะไรกับใคร ดูเป็นคนแบบ คือแบบสุขุมเก็บอาการอะนะคะ <coughs> เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า แล้วคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอาหารในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Magician ค่ะ Nine of Cups นะคะ เก้าถ้วย The Death Six of Wands นะคะ หกไม้เท้า Page of Wands เด็กถือไม้เท้า สำหรับคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะค่ะ คือ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้สาวว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีความ เขามั่นใจมากนะ เขามีความมั่นใจในในตัวของเขาใน ในความคิดของเขานะ ถึงแม้ว่าคนคนนี้ เขาจะรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอะ เขามีความมั่นใจว่าสิ่งที่เขาเขาจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ว่าเขาจะต้องการความสัมพันธ์แบบไหน เขาจะต้องการคนรักแบบไหน หรือว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไร แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็น จะต้องอยู่ในกำมือเขา จะต้องเป็นอย่างที่เขาต้องการอะไรแบบนี้ ไอ้สาวว่าเขามีความแบบ อืม มีความมโนหรือว่ามีความคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งมากๆนะ มีความคิดว่าตัวเองว่า เอ่อ สามารถควบคุมคุณได้หรือแบบว่าสามารถ เดี๋ยวจัดการเองได้ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาเขาคิดว่าเขาอะก็ ก็เก่งอยู่ ก็สามารถอยู่นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้สาวว่ามันมีความสัมพันธ์ที่มันเกิดการจบหรือการปิด การบล็อก การไม่พูดคุย ไม่สื่อสารกัน มีการ แยกย้ายกันนะคะ ห่างเหินกันในความสัมพันธ์ มันก็เป็นเพราะว่าคนคนนี้ เขาค่อนข้างที่จะ ยึดถือหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มันเหตุผลน่ะที่มันทำให้จบลงคือมันเป็นเพราะว่า เขาคิดถึงความสุขของเขา คิดถึงความต้องการของเขามากจนเกินไปจนละเลยความรู้สึกของคนอื่นอะนะเขาคิดเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีความสุขมันก็เรื่องของเขาอะมันเป็นความสุขของเขาอะ แต่มันสาระแนทำให้คนอื่นมีความทุกข์ไงคะมันก็เลยทำให้ความ รักเหล่านี้มัน <laughs> จบลงอะค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาสารู้สึกว่าเขาอะมีความรู้สึกที่อยากที่จะเออพอรู้แล้วว่าสิ่งที่มันจบไปมันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองนี่มันเป็นเพราะว่าเขาไม่แยแสไม่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นการที่เขาอ่ะอาจจะแบบมีคุยกับคนมากกว่าหนึ่งคนหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าคุยกับใครก็ได้ที่ทำให้รู้สึกมีความสุขหรือแบบว่า อืมเอาเปรียบเอาเปรียบความรู้สึกคนอื่นอ่ะเขารู้สึกว่าอืมไม่ไม่ควรทำแบบนั้นแล้วแล้วก็อยากที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือคิดที่อยากที่จะมอบมงกุฎหรือว่ามอบความรู้สึกให้กับคนคนนึงที่เคยจบความสัมพันธ์กับเขาไป อารมณ์แบบอยากทำใหม่อยากเริ่มต้นใหม่อยากคุยใหม่อยากมอบความรู้สึกใหม่จังเลยอะไรแบบนี้ <coughs> ขอดูหน่อยค่ะว่าในช่วงของเดือนเมษายนสองห้าหกสี่สถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไร ไอสาต้องขอโทษนะที่แบบว่าเฮ้ย วันนี้มันก็รอจะไปครึ่งเดือนแล้วแต่แบบว่ามันก็ยังไม่เสร็จอ่ะ ให้อภัยไอสาเธอนะให้สาไม่ไหว <laughs> บ้าจริง อ่า แล้วเมื่อกี้พูดอะไรพูดใหม่เอ่อขอดูหน่อยค่ะว่าสถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนเมษายนสองห้าหกสี่เป็นอย่างไรมาดูกัน <coughs> Adjustment นะคะ Six of Pentacles ค่ะหกเหรียญ Ace of Pentacles ค่ะหนึ่งเหรียญ Six of Swords ค่ะหกดาบแล้วก็ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ <laughs> <laughs> พิจิก คือแบบ คือมันอย่างนี้นะค่ะ คืออยากจะอธิบายคือ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะ มันอาจจะยังคงมี คุณจะ นี่เป็นคนยังพูด คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อไหร่อะไรยังไง หรือแบบว่าคุณต้องการความชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์ หรือแบบอยากรู้ว่าทิศทางหรือคำตอบที่ได้ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาทั้งสองคนนี้มันจะเป็นอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผยแล้วนะคะ คือผลของการกระทำ ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่วค่ะ ใครทำใครทำมั่วตกสอบตกนะคะ เป็นเรื่องปกติ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยขึ้นอย่างชัดเจน สิ่ง เขาเรียกอะไรอ่ะ พูดดีๆ เนี่ย สถานการณ์ต่างๆก่อนหน้านี้ที่มันดูวุ่นวาย มันดูแบบรกรุงรัง อืม รู้สึกว่าเฮ้ย มัน มันเยอะอะค่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ยิ่งขึ้นนะคะ โชคชะตาหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือตอนนี้ เขาเข้าข้างคุณแล้วนะคะ คือ อะไรที่ ไม่ดีหรือไม่ยุติธรรมกับคุณมาก่อนหน้านี้ สิ่งเหล่านั้นมันจะกลับคืนมาสู่คุณ ในเรื่องของความมั่นคงในสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าการที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างที่มันควรจะเป็น หรือแบบว่าเฮ้ยเขาคนนั้นแบบดูดูเมินเฉยคุณก่อนหน้านี้ ดูรู้สึกแบบทำร้ายจิตใจ หรือแบบว่ามีการ เทคแคร์กันน้อยลง แต่ในเดือนนี้มันจะมีการกลับมาในแบบที่โอ้ เอาอะไรอ่ะ คุณจะถูกคนคนนั้นดูแลเอาใจใส่ประคบประหงม กระจุ่มกระจิ๋มกันในแบบที่ อืม น่ารักนะคะ ซึ่ง เนี่ย มันเป็นเพราะว่าคนคนนี้เขาอยากที่จะขอโอกาส อยากที่จะขอ ขอความเห็นใจอะค่ะ อยากที่จะแบบยื่นเหรียญมา เฮ้ย เราขอโอกาสสัก เนี่ยมีคนยังพูดอะค่ะ ขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหมที่จะแบบ เธอจะรับเหรียญจากเราอะอะไรเงี้ย เราอยากยื่นเหรียญให้เธอ เธอเห็นว่าเหรียญนี้มันมั่นคงมากเลย เรามามีความสัมพันธ์กันใหม่ได้ไหม คือที่ผ่านมาเรารู้ว่ามันแบบ มันอาจจะไม่ได้ดี เราอาจจะทำตัวไม่ดีกับเธอ แต่แบบว่า <laughs> เราก็พยายามที่จะรอให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นกว่านี้ เราก็รอให้ เธอโอเคกว่านี้ เราก็เลยแบบอยากขอโอกาสเธอตอนนี้ คือมันจะได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ดี พิจิกดีนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร มาดูกัน Five of Cups นะคะ ห้าถ้วย Page of Cups เด็กถือถ้วย Ace of Swords แปดดาบ The Strength แล้วก็ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ โอเค สำหรับชาวราศีพิจิกนะ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงเนี่ยในช่วงเดือนเมษายน หกสี่เนี่ย ถึงแม้ว่าด้วยความที่เขามั่นใจนะ ไอ้แต่ว่าไอ้ไอ้ความ นิสัยพื้นฐานของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างตัวเขาของเขาอะนะคะ มีความมั่นใจในระดับที่ ที่สูงส่งมาก เพราะฉะนั้นไอ้สาวสุกว่าที่ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย เหมือนเขาจะพยายามแบบ พยายามที่จะแบบ ข่มตัวเอง ข่มอารมณ์ตัวเอง หรือพยายามฝืนใจ ฝืนความรู้สึกตัวเองว่าแบบว่า เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราก็โอเคแล้ว เรา เราไม่มีใคร เราก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แป๊บนึงนะคะ โอเค อ่า ตอนเนี้ยเราอะใช้ชีวิต โสดในแบบที่ เฮ้ย มีความสุขอะ เราไม่ต้องมีความรักก็ได้ เราไม่ต้องแบบมีใครก็ได้ เฮ้ย เราโอเคดี นะคะ พยายามแบบที่จะดื้อดึง กับ กับ กับตัวเองอะ อะไรแบบเนี้ย อืม แต่สาสุว่า ถึงแม้ว่าเขาจะดื้อดึงแค่ไหนอะ แต่มัน มันไม่พ้นนะคะ <coughs> ดื้อดึงแค่ไหน แต่มันก็หนีความรู้สึกผิดหนีปัญหาที่ก่อขึ้นหรือ สิ่งที่ทำลงไปแล้วมันแบบปัญหาที่ยังค้างคากันอยู่ไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าเขาจะ ทำตัวเหมือนมีความสุขอะค่ะ แต่ในใจเขามีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่า <coughs> ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้น รอการแก้ไข ถ้ายังไม่แก้ไขมันก็ ออกมาไม่ได้ แล้วก็ความรู้สึกผิดที่ทำลงไป การที่ทำให้คนคนหนึ่งเสียใจเสียความรู้สึก มันก็ยังคงอยู่ในความรู้สึกของเขาอะค่ะ อืม พยายามทำตัวเป็นแฮปปี้นะคะ แต่ว่าข้างในนี่คือแบบ เสียใจแล้วก็รู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาเลย แต่เชื่อเลยค่ะว่าคนคนนี้จะฝืนตัวเองได้ไม่นาน เพราะว่าด้วยความที่เขารู้สึกผิดด้วย มันจะไม่สามารถแสดงออกให้เห็นได้ชัดเจนว่ามีความสุขขนาดนั้นหรอกค่ะ เขาโกหกตัวเองไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวในช่วงเดือนเมษายน คนคนนี้จะ จะต้องได้มีการ มาขอความรักหรือมีการพูดคุย ขอร้อง ขอ ขออ้อนวอนนะคะ ขอความเห็นใจนิดนึงว่าแบบว่า ขอความรักได้ไหมอ่ะ เป็นเหมือนเดิมได้ไหม มาคุยกันหน่อยได้ไหม ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะ อะไรเงี้ย ยัง ยังคงรักและคิดถึงอยู่นะ อะไรเงี้ย กลับมาคุยกันหน่อยได้ไหม อะไรเงี้ย เพราะว่า ปัญหาต่างๆมันจะได้ถูกคลี่คลาย ถ้ามันไม่คลี่คลายมันก็จึงติดอยู่กับจิตใจของเขาอะค่ะ ติดด้วยความผิด ติดด้วยความรู้สึกแบบ อยู่อย่างเงี้ย เหมือน เหมือนมีคนแบบ จับเขาไว้อยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบว่ามัน มันยังไม่ได้รับการปลดปล่อยในปัญหาเหล่านั้นน่ะนะคะ เขาก็จะทุกข์ของเขาเองอะ ถ้าเขาไม่ทำ ขอดูหน่อยค่ะว่า ในช่วงของ เนี่ย พูดอะไรอะ ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกนะคะ มาดูกัน The Justice อืม Three of Pentacles นะคะ สามเหรียญ Four Pentacles สี่เหรียญค่ะ Cupid นะคะ uh, No commitment อ๋อ Happily ever after นะคะ ไอสาวพูดเสียงเบาไปปะ ไม่มีเสียงหรอ There's something better นะคะ No need to worry ค่ะ แล้วก็ Improving health สำหรับนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณนะคะ อืม ที่ผ่านมานี่ก็ค่อนข้างมีความนิ่งเฉย มีความเหมือนปิดกั้นจังเลยเนาะ เกี่ยวกับตัวราศีพิจิกอะคือคุณก็ไม่ได้แบบคิดที่อยากจะไปคบอะไรกับใครหรือหาความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆกับใครหรอก แต่ความรู้สึกเก่าๆคุณก็ไม่ได้ปลดปล่อยอะไรไปเลย มันดูแบบ อืม ค้างๆค้างๆคาๆอยู่อย่างเงี้ยนะ เพราะว่าตัวคุณอะยังคงอยากได้ความรักที่มีความสุข อยากได้ความรักที่มันเป็นนิรันดร์อยู่ด้วยกันตลอดไป ไอ้สาวเชื่อว่าคุณก็คาดหวังกับคนคนนี้มา มาเขาเรียกอะไร พอสมควรอะ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่าคุณรู้สึกยังไม่ได้มีอยากมีคบกับคนใหม่ๆ มันเลยเป็นการจมปลักหรือว่าเป็นการยึดติดอยู่อยู่กับคนเก่าๆอยู่เยอะมากๆนะคะ เพราะคุณอยากมีความสุขกับเขา อยาก happy กับเขา อยากอยากอยู่กับเขาอะค่ะ มีความมี commitment ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะยังนิ่งๆ คุณอาจจะไม่เปิดใจรับใคร แต่อยากให้คุณลองเขาเรียกอะไรอะ เยียวยาความรู้สึกของตัวคุณเองก่อนนะคะ ถ้าตอนนี้มันอาจจะยังไม่มี feedback อะไร คนคนนั้นอาจจะยังไม่ทำอะไร ยังไม่กระทำอะไรใดๆกับคุณนะ แต่ว่าขอให้คุณใช้เวลาเหล่านี้ในการรักษาความรู้สึก เยียวยาความรู้สึก ทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจให้มันโอเค ให้มันดี ให้มันมีความสุขให้ได้มากที่สุดนะคะ อืมบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวมันจะได้มีการพูดคุยกันนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ มันอาจจะดูไม่ได้มีสถานะหรือว่าคุยกันในแบบที่ไม่ผูกมัดหรือแบบว่ายังไม่มีข้อตกลงกันว่าสรุปแล้วจะยังไงในความสัมพันธ์น่ะ อาจจะเป็นการคุยกันในแบบที่ยังไม่มีข้อตกลง ยังตกลงกันไม่ชัดเจน แต่เชื่อเลยค่ะว่าเดี๋ยวมันจะได้มีการมาพูดคุยกัน ขอเพียงแค่คุณอย่ากังวล อย่าคิดมาก หรืออย่าวิตกจนมากเกินไปนะคะ เรื่องนี้มัน มันคุณไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลเลย เพราะเดี๋ยวจะได้มีการมาพูดคุยกันใหม่ เนี่ย ความยุติธรรม สิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์คือ คือกูรักมึงอะ มึงก็ต้องรักกูคืนปะ คือแบบ ความรู้สึกมันก็ต้องตรงกันไหมอะ คือมันไม่ใช่ที่แบบ กูจะให้มึงอย่างเดียวแล้วแบบ มึงก็รอรับรอรับโรคจิตอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นผู้ให้อ่ะ อาจจะเป็นผู้ให้แบบทุ่มเท คุณอาจจะแบบทำทำสุดความสามารถแล้วแต่แบบ คนคนนั้นก็แบบมีความสุขที่จะได้รับของคุณอย่างเดียว ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่า ในเดือนนี้นะคะ The Justice คือความยุติธรรมค่ะ ในความสัมพันธ์ คุณจะไม่ถูกเอาเปรียบอะไรแบบนั้นอีกแล้วนะคะ เพราะว่า คิวปิดกำลังจัดการอะไรให้คุณอยู่ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นที่ดีกว่านี้ ถึงแม้ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ถูกเอาเปรียบอะค่ะ ถูกแบบ อะไรก็กูอะไรก็กูอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ <laughs> ในช่วงเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้น มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น ที่ดีกว่าเดิมอ่ะ คุณจะได้รับรู้มัน เพราะว่าตอนนี้คิวปิดเขาก็เห็นแล้ว แล้วก็แบบได้ทำการดำเนินการ โปรเจกต์นี้ให้กับคุณอยู่ว่า เอ้ย ไม่ได้นะ มันจะต้องไม่ใช่แบบนี้นะ อะไรเงี้ย กามเทพกำลังจัดการให้คุณอยู่นะคะ สู้ๆนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาว ราศีพิจิกในช่วงเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกัน อควาเรียสราศีกุมค่ะ ลีโอราศีสิงห์แล้วก็แซเทิร์นราศีมังกร โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย